อิสลามเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายครอบครัวทำร้ายสังคมเปล่าอิสลามมาเพื่อสร้างความอบอุ่นสร้างความสุขสบายกับสังคมมนุษย์ ทุกสังคม อิสลามมาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนกับสังคมและที่ผมพูดข้างต้นนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งมิติหนึ่งในการทำงานที่มัสยิดบึงกาฬและโรงเรียนอิสลามบึงกาฬสักวันหนึ่งจะมีหน้าที่มีบทบาทพี่น้องอย่าลืม ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประตูสู่อาเซียน ประเทศไทยโดยเฉพาะอีสานเนี่ยเป็นประตูไปไหนอะไปกัมพูชาลาว จีน และประเทศอื่นๆที่เขาต้องรับรู้เรื่องราวของอิสลาม การสร้างฐานที่มั่นคงของการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมของอิสลามนั้น นั่นคือวิสัยทัศน์ของมุสลิมที่ต้องมองในอนาคต เราต้องการให้คนทั่วโลกนี่ได้รับรู้เรื่องราวของอิสลามเราก็จะต้องวางแผน อาจารย์อิสมาอิลประพฤติชอบบอกว่าเหลืออีก2จังหวัดที่จะมีมัสยิดจังหวัดบึงกาฬก็อีก4เดือนก็จะมีแล้วนะครับ ต่อไปจากนี้ก็จะเป็นจังหวัดนครปฐม นครพนม นครพนมนี่ก็ ติดกับจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติก็กำลังดิ้นรนหาทุนนะครับที่จะสร้างที่มัสยิดถ้าอีสาน ครบถ้วนแล้วในการที่จะมีมัสยิดทุกจังหวัดนี่ถือว่าเป็นการวางรากฐานสู่อนาคตอันงดงามของมุสลิมในการเผยแพร่อิสลามต่อไป